สนับสนุนรายการโดย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่งหนึ่งกระปุก หกสิบ แคปซูล แถมฟรี หนึ่ง กระปุก จากปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา สิบ แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง สอง เก้า สอง และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 หนึ่ง
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ MAYAENTERTAIN ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องเล็กซี่นะคะโหวันนี้มาแทนน้องแจ็คกะรีน
แจ็ค อะไรนี่คือแจ็คกะรีนจ้า
อ่ะแจ็คกะรีนแปลงร่างมาเหรอ
นี่คือแจ็คกะรีนตัวจริงและเสียงจริงคุณผู้ชมขอสลับผมยาวๆนิดนึงขอทำผมยาวนิดนึง
เฮ้ย จริงเหรอคะ สำหรับผมไม่ไม่ของของนางต้องแม่ย่อแม่ย่อแม่ย่อเออแม่ย่อ
อ่าให้ย่อลงไปแม่ย่อลงไปย่อลงไปย่อลงไปอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ถ้าแจ็คกะรีนน่ะนางชอบย่อ
จริงนี่
ต้องย่อใส่ย่อ
คือรู้มาว่าเล็กซี่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สวดมนต์และภาวนาขอให้แจ็คกะลีนเนี่ยท้องเสียซึ่งวันนี้ก็เป็นจริงแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ <laughs> อ๋อ ค่ะนั่นแหละค่ะเพราะว่าอะไรปะคะน้องเล็กซี่ค่ะถ้าเกิดว่าสุขภาพดีๆนะท้องจะไม่เสียท้องจะไม่เสียนะคะเอาวันนี้นะคะกับสมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะเขาบอกมีติดบ้านเอาไว้นะคะช่วยเสริมภูมิต้านทานนะคะแล้วก็ต้านเชื้อแบคทีเรียไวรัสได้ด้วยค่ะวันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษค่ะซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกจากปกติเจ็ดร้อยยี่สิบบาทพิเศษเพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าโปรสุดคุ้มซื้อสองกระปุกแถมฟรีอีกสองกระปุกแถมฟรีอีกสิบแคปซูลรวมมูลค่าปกติแล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบบาทแต่คุณจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
สามารถโทรสอบถามและโทรสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคุณผู้ชมค่ะที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลย ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง สอง เก้า สอง และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 บริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไม่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
เราจัดส่งให้กับคุณผู้ชมฟรีค่ะ
โอ้โห วันนี้นะคะน้องเล็กซี่มานะคะรับรองนะคะข่าวคราวคนในวงการบันเทิงนะคะต้องแซ่บแน่นอน
ค่ะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะขยับเข้ามาทางนี้เลยเพราะเล็กซี่เนี่ยมีเรื่องเมาให้ฟังเพราะว่ามีโอกาสนะได้ไปเจอดารานักแสดงซีรีส์วายคู่หนึ่งคู่นี้เขาดังเป็นพลุแตกมากๆน้องเอิร์ธกับน้องมิก
ค่ะ <laughs> ใช่ โอ้โห ใครฮะ ว้าวค่ะ
คู่นี้สุดยอดมากๆแม่แล้วคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่น่ารักมากๆล่าสุดมีโอกาสไปเจอนะเราเนี่ยก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์น้องคู่
อืม ค่ะ โอ
และสิ่งที่สำคัญมากๆน้องเนี่ยภูมิใจมากๆกับงานซีรีส์นะ
้ ฮะ
เรื่องของเขาเนี่ยก็คือนิทานพันดาวล่าสุดคว้ารางวัลหลากหลายสำนักไม่ว่าจะเป็นในส่วนของต่างประเทศก็เคยคว้ารางวัลมาแล้วนี่
ค่ะ อืม อุ้ย ว้าว
และล่าสุดอีกหนึ่งรางวัลค่ะน้องคว้ารางวัลมาเรียบร้อยแล้วสำหรับรางวัลสยามซีรีส์อวอร์ด
ค่ะ
สองพั พันยี่สิบเอ็ดนั่นเอง
โอ้โห
น้องจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างภาคภูมิใจขนาดไหนฟังจากปากน้องเอิร์ธน้องมิกกันค่ะ
ค่ะ ว้า ยตื่นเต้น
ก่อน
รางวัลคู่เป็น
ใช่ ก็เป็นซีรีส์
ซีรีส์ฮอต
อืม
ซีรีส์ฮอตแห่งปีได้รางวัลอันดับที่สาม
ครับผม
ใช่
ก็ดีใจเนาะ
ก็ดีใจ
แล้วก็หาย
เออเออหายเหนื่อยครับ
หายเหนื่อยอะเพราะว่าลงทุนลงแรงกันไปเยอะมาก อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าเองทุกคนตั้งใจมากว่าจะให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาดีที่สุด
ใช่
ครับ
และมันไม่ได้มีแค่รางวัลเดียวครับผม ก็มีรางวัลของพี่เอิร์ธอีก
อ๋อโอเค
นี่
เอาเลยเหรอ
เอาเลยๆ
ครับของผมเป็นรางวัลนักแสดงนำชายยอดนิยมอ่าจากซีรีส์นิทานพันดาวครับก็หุยดีใจมากเพราะว่าผมเคยคิดไว้อ่าไว้ว่าในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเนี่ย
ๆ นี่ไง เออ อืม
อยู่มาอยู่ในวงการมาหกปี
อ๋อ
อยากได้รางวัลสักหนึ่งรางวัลรางวัลอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งรางวัลนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องการันตีว่าการทำงานที่ผ่านมาของเรามันมันมีประสบความสำเร็จนะใช่ success แล้วก็ดีใจแล้วก็จะพัฒนาตัวเอง
มัน success แล้วเนาะ อะไรอย่างเงี้ยอา
ยิ่งขึ้น
ยิ่งขึ้น
ใช่
ไปอีก
ไปอีกทุกคนที่ให้โอกาสพวกเราสองคนนะครับแล้วก็โอ้โหมันไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยทั้งผมเองที่ทำงานในวงการมาหกปีแล้วเนี่ยและยิ่งเป็นมิกเองที่เป็นปีแรกที่เข้ามาก็มีมีแฟนคลับติดตามเยอะมากๆก็ดีใจกับน้องเขาด้วย
ใช่ครับ อืมใช่ อืม ครับ ครับ ผมก็อย่างที่พี่เอิร์ธพูดไป คือแบบว่าพอเราเพิ่งเข้ามา
ครับ
เหมือนเราเพิ่ง turn จากนักศึกษาคนหนึ่งมาเป็นแบบนักแสดง อย่างเงี้ย แล้วก็มีคนแบบคอย support ขนาดนี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ทั้งผู้ใหญ่ด้วย ทั้งก็แฟนคลับด้วย อะไรเงี้ย ที่ support เสมอมาครับ
โอ้นี่เลยเขาอยากเป็นพิธีกรครับ
ผมอยากเป็นพิธีกรครับ
ใช่ฮะ
ใช่
เฮ้ยเราอาจจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
<chuckles> อา ไม่รู้เหมือนกันครับผม ก็อาจจะได้เป็นก็ได้
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอาจจะ
ถ้าได้เป็นก็ดี
คู่แบ่งเวลากันยังไงบ้างครับเพราะว่าอย่างตัวมิ้นเองก็ต้องเรียนค่อนข้างหนักด้วยแล้ว
อ่ามีที่ต้องเรียนใช่ไหม
ใช่
ตัวเอิร์ธก็โอเคแล้วตอนนี้กลับมาทำงานเต็มตัวแล้วเพราะเรียนจบ
อ่ะ ครับ
อืม
มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามิกก่อนเลยครับผมว่าน่าจะหนักกว่าผม
<chuckles>
อ่า
แบ่งยังไงเหรอครับ ก็คือใช้เวลาทุกวันเนี่ยแหละในการทำงาน ในการเรียน อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าสมมุติวันนี้ถ่ายละครตั้งแต่ หกโมงถึง สี่ทุ่ม อะไรอย่างเงี้ย กลับไปแล้วอาจจะทบทวนบทนิดหนึ่ง
อืม
แล้วก็อาจจะ
อืม
อ่า ดูบทเรียนนิดหนึ่งว่าเฮ้ย ช่วงนี้เพื่อนเรียนอะไรกันไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
ของผมก็ ไม่ได้มีอะไรมากครับแค่เราตั้งใจทำงานในทุกๆวัน
อืม
เราได้โอกาสอะไรมาก็ทำให้มันดีที่สุดก็เท่านั้นแต่มิกอะหนักกว่าผมผมก็
อืม อืม
ทำการบ้านสคริปต์แล้วก็การพูดเอยการ
อืม
acting การแสดงออกเนี่ยก็ต้องเรียนเพิ่มเติมก็มี
ใช่
โอ
ก็ขอแสดงความยินด
้ใชี
กับราง่วัลที่น้องๆเนี่ยได้รับกันมาด้วยอื
วู้ ถูกค่ะ ถือว่านะคะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ
ม
ให้น้องสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่ๆก็ดีใจ
ใช
หล่อ
่ อืม
อะโอ้ ยตายละ
รอผลงานเรื่องต่อๆไปของน้องเอิร์ธกับน้องมิกคาดว่าจะมีเร็วๆนี้
ฮะ ค่ะ
สวดมนต์ภาวนาให้น้องมีผลงานกันเร็วๆ
ใช่ ถูก ถูกค่ะนะคะอ่ะมาสาวสวยคนนี้นะคะ
ค่ะ
เสียงดีดีน้องลูกว่าพิจิกา
โอ้โห อ่า
อุ้ยบอกเลยค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยมีค่ายนะคะ แบบว่า ดูแลนะคะ แต่ตอนนี้หมดสัญญากับค่ายแล้วน้องก็เป็นศิลปินอิสระนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำเพลงนะคะ บอกเลยนะคะ เพลงละครเนี่ยก็ยังร้องอยู่เหมือนเดิมนะคะล่าสุดกระหลัดรัก
อืม ค่ะ
ทางช่องสาม
พี่แอนทองประสมกับน้องเจมส์จิรายุและพี่แซมยุรนันท์
ถูกกับ ถูกต้องค่ะ โอ้โห ซึ่งเป็นการกลับมานะคะ
อืม
พี่แซมไม่ได้เล่นละครนะคะ
ค่ะ
ของช่องสามมานานแล้วนะคะคือน้องลูกว่าก็ได้ร้องเพลงแล้วก็บอกว่านะคะ
ใช่
ตอนนี้หมดค่าหมดสัญญากับค่ายเก่านะคะ ก็มาเป็นศิลปินอิสระ การเป็นศิลปินอิสระนี่มันก็ดี รับงานได้ตามปกติ แต่ไม่มีคนขายงานให้
อ่า
ก็บอกเลยนะคะ ว่าแนวเพลงจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
แล้วน้องรู้สึกยังไง เดี๋ยวไปฟังน้องลูกว่ากันค่ะ
อืม
เอ้ยจริงๆมันก็กระทบหนักมากนะคะแต่ว่าเอ่อในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าดูแลหัวจิตหัวใจตัวเองดูแลคนรอบข้างนะคะหรือว่าถ้ามันมันมันรู้สึกเบื่อเหนื่อยก็หาอะไรทำนะคะก็คือ ว่าเชื่อว่าถ้าเรารักษาใจมาจนถึงตอนนี้ที่มันกำลังจะกลับมาทำงานแล้วอะเอ่อใจเราก็จะพร้อมในการที่จะเริ่มต้นในการทำงานใหม่ๆก็ตื่นเต้นคือบางครั้งไปถ่ายรายการอัดรายการที่เป็นร้องเพลงเนี่ยเรายังตื่นเต้นเลยโอ้โฮเราไม่ได้ร้องเพลงนานอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ร้องเพลงจริงๆต่อหน้าคนนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถือว่ามองเสียว่าเราก็ได้ refresh ตัวเองนะคะก็เรื่องที่ผ่านมาแย่ๆก็ไม่เป็นไรมันก็คงจะต้องเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ๊ยคิดถึงมากจริงๆบรรยากาศแบบละครเวทีก็คิดถึงเพราะว่าบางเราเล่นละครเวทีมาแบบสิบเจ็ดปีเนี่ยเราเล่นมาเรื่อยๆมันไม่เคยได้หยุดเนี่ยหยุดสองปีเนี่ยก็ถือว่านานมากๆแล้วมันก็มีความรู้สึกคิดถึงค่ะเอ่อคิดถึงการแสดงคิดถึงการร้องเพลงแต่ว่าอย่างร้องเพลงเนี่ยเราก็ยังมีเข้าห้องอัดอยู่บ้างเอ่อมีเพลงละครนี่จะกำลังจะปล่อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ เอ่ออะไรเหล่าเนี้ยมันก็ถ้าในห้องอัดอะมันพอจะประทังไปได้แต่ว่าไลฟ์สดๆเนี่ยยังอยากจะกลับไปร้องอยู่ค่ะคิดถึงมากๆค่ะเพลงที่เป็นซิงเกิลใหม่นี้อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นทำค่ะเพราะว่าเราหมดสัญญาแล้วเราก็เป็นศิลปินอิสระคราวเนี้ยเราก็อยากจะค่อยๆเริ่มต้นทำ ในรูปแบบดนตรีที่ที่เราอยากจะเป็นณเวลานี้ที่อายุสี่สิบบวกอะคือเราอะเพลงถ้าเกิดใครฟังเพลงพี่มาก็มันจะเป็นเพลงน่ารักๆเนาะซึ่งในวันหนึ่งในวัยตอนนี้ของเราอะไม่ใช่ว่าเราร้องไม่ได้เรารู้สึกว่าเราร้องได้แต่เราอยากทำณตอนเนี้ยมีอาจจะมีความซับซ้อนในเรื่องดนตรีที่มากขึ้นหรือว่าอาจจะมีอะไรที่มันแบบ เอ่อเข้มข้นขึ้นใน part ของดนตรีก็อยู่ในช่วงของการพูดคุยทำงานใช่ค่ะส่วนเพลงละครก็เดี๋ยวจะมีปล่อยออกมาเป็นละครช่องสามเรื่องกระดัดรักนะพี่แอนกับน้องเจมส์จิพี่ว่ามันเสี่ยงหมดทุกอย่างแหละค่ะเวลาเราอยู่ในในในวงการอะไม่ว่าเราจะมีมีสังกัดหรือไม่มีก็ตามอะพี่ว่ามันมีข้อดีข้อเสียกันไปคนละแบบ ข้อดีอันนี้ก็คือเราอิสระในการที่เราจะรับงานอะไรก็ได้เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีคนช่วยขายงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราอยู่ค่ายเนี่ยค่ายก็จะช่วยดูแลจัดการตรงนั้นให้เรา
อ่า
บอกเลยช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
ห่างหายกันไปนะคะ น้องก็บอกว่านะคะ ช่วงนั้นก็เครียด
ค่ะ
ตอนนี้ก็พยายามรักษาหัวใจนะคะ กลับมามีพลังทำงานเต็มร้อยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องลูกว่าด้วยนะจ๊ะ
อืม สู้สู้สู้คำเดียวเท่านั้น
ใช่ เราก็บอกตัวเราเองสองคนเหมือนกันว่าต้องสู้สู้สู้อ่ะ
จริงคุณผู้ชม และเป็นกำลังใจให้กับผู้ชมทุกคนด้วยนะที่กำลังท้อแท้หมดหวังก็เป็นกำลังใจลุกขึ้นมาสู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชม
ห้า สู้ ค่ะ
มาช่วงต่อไปกันดีกว่า
อ่าต้องบอกเลยนะคะ
อ่า
ช่วงนี้นะคะต้องแบบว่ามายาออนทัวร์
ค่ะ อืม
นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะคุณขา
คือต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมมายาออนทัวร์ของเราเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าทีมข่าวของเราเนี่ยนะไปเขาเรียกว่าขึ้นรถทัวร์ขึ้นรถทัวร์แล้วไปสัมภาษณ์ดารานักแสดงของคุณผู้ชมค่ะไปพูดคุยกันวันนี้เนี่ยเขาพาไปบุกไหนรู้ไหมภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวไทยบ้านนะ
อืม แบบ เออ ถูก บ่าวไทยบ้านหืม
แล้วก็เวอร์ชันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอีสานจวด
หวีเขาบอก
นี่ต้องท่านี้ด้วยคุณแม่คุณแม่ลองทำดู
จริงๆอีสานจู
เอ
อ่าใช่ไหมได้ใช่ไหมคะ
ออย่างนี้ อีสานจวดนะคะเพราะว่าเป็นรอบประถมทัศน์นะคะของภาพยนตร์เรื่องนี้และสิ่งที่สำคัญมากๆดารานักแสดงครบรถ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
คับข้างจอมากๆไม่ว่าจะเป็นน้องโอบโอบนิธิ
ค่ะ นี่
นี่หล่อนะ
หล่อมากหล่อมาก
หล่อนะและโคจรมาเจอกันครั้งแรกกับราชินีของเรานี่คือน้องแอนอรด
แอนอรดีโอ้ยเสียงดีมาก
ี นี่ เนาะ
แล้วเราฟังน้องเขาร้องเพลงสดอะขนลุกเลยอะ
ค่ะ จริง
เสียงดีเสียงดีจริงเสียงดี
อ๋อแค่นั้นยังไม่พอค่ะยังมีน้องเต้ยอีกรวมไปถึงน้องเนมอีกนะแต่ละคนเนี่ยมามามอบความสุขในช่วงเวลาที่หลายๆคนกำลังแบบเครียดกับภาวะต่างๆแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งทางออกมอบเสียงหัวเราะมอบความสุขให้กับทุกคนได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนะคะยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะไปชมเลยค่ะ
อื ม ค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้อะครับ
โอ้โหต้องนับเลยต้องนับเลย
เออสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับ
เฮ้ยกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ครับ สิบเปอร์เซ็นต์
จริงเหรอ
ไม่ใช่คือเหมือนอาจจะคือพอเวลามันผ่านมาล่วงเลยแล้วหมายถึงว่าเราไม่ได้ใช้ภาษาอีสานมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับผม
ครับ อ่า จากการถ่ายครับผม
ใช่บางทีเราก็ลืมๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเรายังพอฟังรู้เรื่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เป็นไงบ้างฮะตื่นเต้นไหมครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นการก้าวออกจาก comfort เอ่อ comfort zone ของเราครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือปกติเนี่ยเราจะได้เห็นเอ่อถ้าเป็นหนังหรือซีรีส์ก็จะได้เห็นว่าเอ้ยเราเล่นซีรีส์ที่แบบว่าเครียดๆต้องค่อนข้างดราม่าหน่อยอันนี้จะเป็นแบบว่าสไตล์แบบว่าแบบโรแมนติกแล้วก็มี
comfort zone ครับ ครับ
comedy ด้วยแล้วก็
comedy ม่วนอ่า
ฉีกไปอีกก็คือเป็นภาคอีสานเป็นหนังที่ต้องใช้ภาษาอีสานไปเลย
อืม
ครับ
ขออนุญาตถามนางเอกของเราน้องแอนครับ
ค่ะ
โอ้เป็นไงบ้างเรื่องนี้กับความเป็นอีสาน
ก็แสดงได้น่ารักมากค่ะ
อ่า
สำหรับหนูนะหนูคิดว่าเขาใช้ภาษาแล้วก็คำพูดได้แบบพอดี
ครับ
คือถ้าถ้าคนที่ไม่รู้จักโอบเนี่ยอาจจะคิดว่าโอบเป็นคนอีสานจริงๆก็ได้อ่า
อื
เอาแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กันในจอภาพยนตร์นะครับว่า
คนดูทุกคน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
คาดหวังเลยครับตอนนี้
อ่า
คนดูทุกคนตอนนี้คาดหวังเลยพูดขนาดนี้
<laughs> เอาแต่เชื่อว่าโอบจะต้องทำได้ดี
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่านางเอกการันตีแล้ว
ครับ
ค่ะ
มาที่แอนบ้างดีกว่าครับปกติเนี่ยเรื่องร้องเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไว้ใจได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการแสดงภาพยนตร์เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แอนรักแล้วก็ชอบมากเป็นยังไงบ้างกับหนังเรื่องนี้ครับ
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สองนะคะที่ได้มีโอกาสมาแสดงแล้วก็ถือว่าแอนก็ได้เรียนรู้การแสดงมาจากศิลปินจากนักแสดงหลายๆคนเหมือนกัน
ครับ
เรื่องนี้โชคดีมากๆที่ได้มีโอกาสแสดงกับน้องโอบค่ะ
อ่าเรื่องแรก
เรื่องนี้ต้องบอกว่าโหดีใจครับดีใจที่ได้รับโอกาสนะครับจากผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ให้โอกาสเต้ยครับแล้วก็เป็นความตื่นเต้นที่เรารู้สึกว่ามันท้าทายเราอยากทำเราอยากสร้างผลงานออกมาแบบเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้ได้อยู่หน้าจอภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับผมดีใจมากๆที่ได้มีวันนี้ครับ
ครับ
ครับขออนุญาตครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามนะครับ อีกทีครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแล้วก็ได้รับบทเป็นต่างประเทศด้วยกันนะครับเรารู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
ชอบแมสอ่ะ
คิดเหมือนกันเมื่อกี้ยังมองอยู่เลยแมสเป็นผ้าขาวม้าอยากได้เป็นผ้าไทยๆนะคะ
จริง ค่ะ นี่
ต้องไปหามาซื้อมาใส่เออ
ถูกต้องและในอนาคตค่ะคุณจุ๊บแจงเนี่ยก็จะได้รับบทใน
ค่ะ ว่า เป็นอะไรคะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมเป็นคุณป้าไง
เป็นใครคะ บ้า
ท่านนี้นะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่า
ข้ามไปแย่งอาชีพแม่เขาเขาว่าอีสานแซบอีหลี
โอ้โห ภาพยนตร์อีสานทุกเรื่องต้องมีแม่ถ้าไม่มีแม่นั่นแสดงว่าไม่ใช่ภาพยนตร์อีสาน
ฮ่า ถูก ถูกค่ะอืม
บอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยเดี๋ยวจบรายการปุ๊บเล็กซี่ขอตัว
ไปไหนฮะ
ขอตัวไปตีตั๋วดูหนังค่ะ
หุยวันนี้เข้าแล้ว
วันแรก
วันแรกเลยวันที่สิบแปดพฤศจิกาโอ้
ใช่ค่ะ อ่ารวมไปถึงค่ะคุณแม่รู้ไหมว่าตอนนี้ราคาตั๋วของดูหนังไทยเนี่ยกี่บาท
นะ ว่า เท่าไหร่ฮะ
ก็ร้อยกว่าบาทเนี่ย
ร้อยกว่าบาท
ใช่
แต่คุณแม่ต้องไปพรุ่งนี้เพราะว่าแม่จะไปลอยกระทงแล้วก็ไปดูหนัง
ทำไมคะ โอ้
เออเอา
ไปหลายกิจกรรมเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะค่ะ
อ่ะฝากอุดหนุนหนังไทยภาพยนตร์ไทยด้วยช่วงเวลาแบบนี้เราจะคลายเครียดไปด้วยกันกับภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวไทยบ้านอีสานจวดแน
ค่ะ ผู้บ่าวไทยบ้าน นั่นนะคะ
่